เต้นเต้นเต้นออกสื่อ สาคู ใช่สาคูไหมครูอาร์ตสาคูเนาะ สาคูเต้นโชว์หน่อยแล้ว สาคูป้องชึงก่อนชึงชึงป้องป้องชึงเฮ้เฮ้ จะเต้นก็จะเต้นกลัวก็กลัวเนาะ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung ครับวันนี้นะฮะเราก็มาบินอิสระกันอยู่ที่โรงไม้นะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับเป็นสนามบินที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะวันนี้ก็สมาชิกกันมาแบบอย่างหนาแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับวันนี้ก็มากันแบบเยอะมากแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมา first นะครับนก ของพี่ชื่ออะไรนะพี่ดาเนาะครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวดูแล้วว่าน่าจะกลับมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการฝึก callback เป็นอย่างดีนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไป ทำไม ถ่ายเขาจะ first
บินไหวเลย
เบลลงลูก เรนโบว์ลงมาลูกเอ้ย เรนโบว์ลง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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับ พี่ระวังลง ทีนี้เรนโบว์กำลังจะลงแล้วครับทุกคนครับ เรนโบว์ลงลูกลงลูก ลงครับลงลง เฮ้ เปิดสำเร็จแล้ว เหนื่อยไหมครับเรนโบว์ เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมครับหอบเลย เดี๋ยวสักพักกินน้ำแล้วลูกนะ เปิดแล้วสุดยอดมากครับเก่งมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่อะไรครับผม
พี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยนะครับเป็นเจ้าของนี่ฮะ Blue and Gold macaw แล้วก็ Scarlet
Ruby ค่ะ Ruby
บูบี้ชื่อบูบี้ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเรนโบว์
เรนโบว์อ๋อเป็นสายพันธุ์อะไรนะ
เป็น Ruby เป็น
รูบี้
Scarlet ผสม Green Wing ค่ะ
อ๋อเป็นความรู้ใหม่สีก็จะเป็นประมาณนี้
สีประมาณนี้ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ green wing
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ scarlet ด้วยก็เป็น ruby
เป็น Ruby
วันนี้เอามา first ครั้งแรก
ใช่ค่ะ first ครั้งแรกเลยตื่นเต้นมาก
รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ ตื่นเต้นมากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเมื่อกี้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ประมาณ5 นาทีกับ5 นาที
ใช่ แต่ใช่ค่ะ เกือบเกือบ5 นาทีได้
ก็ถือว่า first สำเร็จนะครับ
สำเร็จใช่ค่ะ
ก็จะปล่อยต่อไหมฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูรอบ
ให้พักเหนื่อยนิดนึง
ใช่ค่ะให้เขาพักเหนื่อยก่อน
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
นับมาได้103 วัน
103 วันก็คือมา
ค่ะ
first วันนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ก็คืออยู่ที่ห้องก็คือมีการฝึก call back
มีฝึกใช่ค่ะก็จะเอาตั้งคอนสูงคอแบ็กระดับนี้หรือว่าลงต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นๆตอนแรกฝึกในบ้านก่อนทีนี้พอเขาเริ่ม
ครับ ก็เป็นระบบปิดฝึกในบ้านอะไรอย่างนี้ก่อน ครับ
control ตัวเองได้ก็เราก็เริ่มออกมา
ครับ
ข้างนอกเพื่อให้เขาคุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับมีโอกาสที่จะงอกเพิ่มไหมฮะ
คงไม่แล้วค่ะเพราะว่าอีตัวนี้ก็จะเป็นอีภาระกับอีสิ้นเปลืองค่ะก็ <laughs> ใช่ค่ะชื่อจริงๆก็มีอีกชื่อหนึ่ง
คงไม่ <laughs> คนละเพศกันพอดี <laughs> ปลากระสิ้นเปลือง ราคานกก็พอได้แล้วเนาะแต่ว่าค่าอาหารนี่ก็เพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องมีเวลาให้เขา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นคนละเพศกันอยู่แล้ว
ใช่ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียค่ะ
อ๋อก็โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองมารับชมเนาะ
ใช่
ว่าจะมีลูกออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ
อาจจะมีใช่ทีนี้เราแต่ว่าไม่รู้นะว่าผสมกันแล้วจะเป็นอะไรใช่ค่ะ
จะเป็นอะไรอีก ก็ยังไม่เคยมี
ยังไม่เคยมีเคยถามไปยังช่องของคุณเงินน่ะ
ยังไม่เคยมีโอ้โห ครับ
อามีแอนแทรอตเขาก็ตอบเรากลับมาว่าไม่รู้
ครับ ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าออกมาปุ๊บก็เป็นสายพันธุ์ใหม่อีกเลยก็เป็นแบบอีกชนิดหนึ่ง
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศการบินอิสระกันต่อครับขอบคุณมากครับครับ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
คัรับ
บตอนนี้อยู่กับพี่เก๋วอเตอร์
วอร์เนอร์
เอา ไม่ใช่พี่เก๋วอเตอร์นะ
ครับผม
พี่เก๋ก็คือทำร้านอาหารเนาะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับชื่อร้านว่า
ครับ วอร์เนอร์ครับ
วอเนอร์เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับ
หมูกระทะครับผม
หมูกระทะนะฮะก็คือใครที่
ครับ แมคโครพิจิตรครับ
ผ่านไปทางพิจิตรก็สามารถไปแวะกินได้นะครับเพราะพี่เก๋เนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนอกจากมีร้านหมูกระทะแล้วก็ยังมีเวลามาเลี้ยงนกอีกนะครับอันนี้เริ่มต้นมาจากไหนครับพี่เก๋
ครับ ครับ เริ่มต้นมาจากซันก่อนครับผม
ซัน
ซันแล้วมากระตั้ว
ครับ
ครับกระตั้วแล้วมาอิเล็กตัส
ที่ร้านนี้มีเยอะไหมฮะ
มีเยอะครับมีเยอะ
เดี๋ยวว่างๆจะขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำที่บ้านพี่เก๋
ได้ครับผม
อันนี้เป็นมาคอ
อันนี้ใช่ครับผมเจ้าสมหวัง
อันนี้บินอิสระแล้วเนาะ
บินแล้วครับบินแล้วครับเป็นลูกศิษย์ของจันโยครับ
เป็นไงบ้างครับบินเก่ง เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โยเหรอฮะโอ้โหสุดยอดมากครับอาจารย์โย
ใช่ครับผม ครับ
นะฮะแล้วไม่มีโอกาสที่จะงอกเพิ่มไหมฮะ
ก็จะดูสกาเลตไว้ครับ
เลด
ให้อาจารย์โยหาให้อยู่ครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวต้องมานะฮะเดี๋ยวต้องมาแน่นอนนะฮะสีแดงนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยนะครับเดี๋ยว
ครับผม
ไปติดตามรับชมพวกเราได้ต่อนะครับในช่อง YouTube DraKornMung นะครับผมวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ น่ารัก
ไหนผีหลอกผีหลอกทำไงผีหลอก
สาคูครับพูดสิ
จากผู้จ๋า
ผีหลอกกันเร็ว
สาคูครับ
ผีหลอกกันเร็วแห่กันแห่
แฮ่
แห่
พูดสิแฮ่
ผีหลอกสิผีหลอกแห่
แฮ่พูดสิ
แห่
เบลลี่
ผีหลอกกันเร็วแห่
สาคูครับ
ผีหลอกไง ผีหลอก ผีหลอก
สาคูจ๋าก่อนแล้วสาคูจ๋า
สาคุจ๋าก่อน
สาคูจ๋า
เดี๋ยวเร็ว สาคูจ๋า
สาคุจ๋า
สาคูจ๋า
สาคู จ๋า
สาคุจ๋าก่อน สาคุจ๋าก่อน สาคุจ๋าก่อน
น่ารักมากเลยตัวนี้
เองคิดถูกไหมเองจะไปเองอดนะ เขาจะมาเฟิร์สวันเนี้ย
นี่นะฮะเราก็บินอิสระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะวันนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับใน YouTube ช่อง DraKornMung นะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe YouTube ช่อง DraKornMung ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย